ขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณกราบสวยๆอีกหนึ่งครั้งพูดด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงอาม่า ใจไหม
อ้าวได้ยินเสียงคุณครูแล้วก็น่าเบื่อได้ยินเสียงประธานแล้วน่าเบื่ออยากฟังเสียง บุคคลที่ให้เราอิ่มไหม อ้าวพูดหน่อยพูดหน่อย อ้าวพูดหน่อย
พูดไปเถอะ
พูดอย่างเดียวว่าครั้งต่อไปจะมาเลี้ยงอีกแน่
ก็วันนี้มีโอกาสได้มาเลี้ยงเด็กๆที่นี่ และถ้าวันหน้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเลี้ยงอีกนะพาม่ามาด้วย
อ้าวเป็นไงลูก
อ่า
ปรบมือ และสุดท้ายนะคณะครูและ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลวัดดงตาลก็ขอให้ครอบครัวของท่านนะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานและกลับมาเลี้ยง
พวกเรา
นักเรียนโรงเรียนเราอีกนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากมาก